Asus เปิดตัว Gaming Smartphone ROG Phone ห้า เฮ้ย เดี๋ยวปีที่แล้ว ROG Phone สาม แล้ว ROG Phone สี่ อยู่ไหนอะ <laughs> งงเลยคุณผู้ชมนะฮะงงเหมือนผมไหมครับ ปีที่แล้วยังพูดถึง Asus ROG Phone สาม อยู่เลย ปีนี้ทำไมอยู่ดีๆ เปิดตัวมาเป็น ห้า งงเลย <laughs> ปกติเขาจะเปิดตัวช่วงต้นปีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งถึงจะมีตัวเครื่อง คือ Asus เนี่ยเขาชอบเปิดตัวก่อน โดยที่อาจจะยังพัฒนาไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งถึงจะตามมา เหมือนกับเป็นการแจ้งข่าวให้ทราบก่อนนะครับ เหตุผลที่เขาข้ามเลข สี่ ไปเลยเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือมีคนเดานะ อันนี้ทีมงานเราเดากันเองว่า โอ้โห ภาษาจีนมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับคอนเซปต์เนาะสี่กับ C อะไรเงี้ยนะ อันนี้เขาอาจจะถือเลขนี้นะครับ ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทาง Asus บอกมาก็คือ เนื่องจากสมาร์ทโฟน ROG Phone รุ่นนี้มีการอัปเกรดเป็นระบบ ห้าจี แล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนข้ามชื่อเลข สี่ ไปเลย จาก ROG สาม เป็น ROG ห้า ไปเลยจะได้สอดคล้องกับระบบ ห้าจี เออ อันหลังนี้น่าจะมีเหตุผลมากกว่านะฮะ อ่ะ มาดูกันว่า ROG Phone ห้า มีอะไรใหม่บ้างนะครับ อันดับแรกคือจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นี่คือ Refresh Rate ที่สูงที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้มาสำหรับ gaming โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มี Response หน้าจอ หนึ่ง millisec โอ้โห นี่เทียบเท่ากับจอมอนิเตอร์เล่นเกมบนคอมเลยนะ บนเครื่อง พี ซี เลยนะฮะ ถือว่า standard สูงมากนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะฮะ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ Gorilla Glass Victus รุ่นเจ๋งสุดนะครับ มีลำโพงคู่หน้ามาด้วยนะครับ เพื่อเสียงที่ดังแล้วก็มี DAC amp มาให้ด้วยขยายเสียงนะฮะ ชิปสเปคนี่แรงสุดเลย Snapdragon แปดแปดแปด นะฮะ จี พี ยู เป็น Adreno หกหกศูนย์ มีถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่นธรรมดาเนี่ยมีแรม แปด กิกนะฮะ แล้วก็มีรุ่นโปรแรม สิบหก กิก โอ้โห รุ่นธรรมดานี่มีแรม แปด กิกกับแรม สิบสอง กิกนะฮะ รุ่นโปรเป็นแรม สิบหก กิก รุ่น Ultimate แรม สิบแปด กิก <laughs> ผมเคยถามทาง Lenovo แล้วว่าทำไมถึงใส่แรม สิบห้า กิกมาได้ เขาบอกว่ามันใส่ได้ไม่จำกัดแล้วแต่มันไม่ได้มีปัญหาเหมือนเมนบอร์ด พี ซี เออนะมือถือเขาถึงได้เนี่ยระดับ gaming เนี่ยใส่มาเนี่ย top top เนี่ย สิบแปด กิก โอ้โห เยอะกว่าโน้ตบุ๊กที่เราไปซื้อตามท้องตลาดอีกนะฮะ เหลือเชื่อมาก ๆ เลยนะครับ หน่วยความจำภายในนะครับก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง เรียงตามรุ่นเลยนะฮะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ มีพัดลมระบายความร้อน Aero Active Cooler ห้า ให้มาในกล่องด้วย ก็คือเป็นหนีบด้านหลังนะเหมือนที่หนีบมือถือ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ฝาหลังเนี่ยเขาออกแบบเป็นลายโลโก้ อาร์ โอ จี แบบ dot matrix อะนะฮะเป็นแบบพิกเซลเป็นเม็ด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 นะครับ ก็ดูแบบว่าคลาสสิกดีนะครับ กล้องไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่รุ่นนี้นะฮะ เน้นกล้องหลังมา หกสิบสี่ ล้าน มี ultra wide สิบสาม ล้าน macro สอง ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้าน ทั้งหมดรันอยู่บน Android สิบเอ็ด นะครับ ยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรอยู่ ไม่กันน้ำ ไม่รองรับชาร์จไร้สาย นี่เห็นไหมฮะ เน้นเรื่องเกมเลยนะครับ อ่ะ รอดูครับว่าตัวนี้เข้ามาเมืองไทยจะราคาเท่าไหร่ และจะเริ่มขายเมื่อไหร่นะฮะ ต้องรอดูครับ
ล้ำหน้าโชว์